สวัสดีนะคะ แม่ๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรีภูเบกนะคะ มาดูความซนของคนป่วย อ่ะ พังหมดแล้ว แล้วจะอยู่ยังไงทีเนี้ย ดูนะ ดู ไม่ต้องมาเล่นจ๊ะเอ๋ ดื้อนะ ถ้าฝนตกลงมารอบนี้นะ เธอจะบอกให้ เปียกเลยนะคะ ดูอ่ะ ซนไม่ซน เสาก็โยกไปหมดเลยนะ เสาไปพาดอยู่กับหลังคาหมดเลย อันนี้โค่นเลย <coughs> มือก็สั้นๆน้อยๆอ่ะ ทำไมดื้อจัง ฮะ ไม่ต้องมาแอบฟัง แล้วจะอยู่ยังไงทีเนี้ย ฮะ แล้วจะอยู่ยังไงแม่ถามหน่อยสิ ฮะ แม่ถามหน่อยสิ พังลงมาอย่างเงี้ยแล้วหนูจะอยู่ยังไงนี่ ฮะ หรือหนูไม่อยู่แล้ว หนูหายแล้วหนูจะออกมาวิ่งเล่นข้างนอกหรอบ่ หืม ดูนะ ใครว่าหนูไม่ดื้อ ใครว่าหนูไม่น่ารักนะคะแม่ๆ อ่ะ ใครว่าโชคไม่ดื้อ ใครว่าโชคไม่น่ารัก ตอบแม่ควานหน่อยค่ะ นะคะ ดู อ่ะ เวลาอย่างเงี้ย เวลาโดนดุไหนฟัง ฟังอยู่ ไหนเมื่อวานรับปากแล้วไงว่าไม่ดื้อไง ฮะ น้องจะเป็นเด็กดี น้องจะไม่ดื้อ เนี่ยนะ น้องไม่ดื้อ ฮะ เนี่ยนะไม่ดื้ออะครับ <coughs> หืม น้องไม่ดื้อนิดเดียว แม่ ใช่ไหม น้องไม่ดื้อนิดเดียว ดูนะ ก็ดูนะคะว่าเขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ได้จากที่แม่ๆค่ะ เมตตาป้อนกล้วยเขาทุกวันนะคะ เติมพลังให้เขา แล้วก็มีกล้วย มีหญ้า มีนะคะ ได้กินกล้วยกินหญ้า ได้กินน้ำ ได้กินอาหารอิ่มนะคะ กำลังมา พลังมาความดื้อเกิดนะคะ โอ้ย แล้วมันไม่ได้ขาดแค่ตรงนี้ แล้วที่มันขาดยันนู่นเลย ฮะ หาแต่งานให้เขาเฮ็ดกันเนาะ หึ แล้วมันผ่าไปนู่นอีกนะ ผ่ายาวไปฝั่งนู่นอีก แล้วท่านี้ก็ผ่าไปนี่ ผ่าไปนี่ อันนี้ก็น่าจะหลุดหลอออกแล้ว อันนั้นยังไม่หลุดออกจากเสา โอ้ย มันจะมีหน้าไม่แอบมองเขาอีกนะ โดนตีไหมแบบเนี้ย ฮะ ให้แม่ตีไหม พังของแบบเนี้ยโดนตีเอาไหม ฮะ ใครดื้อ ใครดื้อ ตอบหน่อยสิลูก ใครดื้อ ฮะ โอ้ย แม่ก็จะเริ่มปวดหัวกับหนูแล้วแหละ ฮะ ไม่ต้องมาหลบเลย ไม่ต้องมาแลแอบ แอบไม่ได้หรอก โอ้ย ฮะ แอบมองทำไม แล้วหนูพังมาเนี่ย ฮะ หนูพังมาเนี่ย เห็นไหม แม่แม่เขาซื้อให้หนูแล้วหนูพังลงมาทำไม ฮะ มันขาดหมดเลยลูก เห็นไหม แล้วหนูจะรื้อลงมาเล่นทำไม ฮะ หนูไม่มีอะไรเล่นหรอ ฮะ หนูอยากเล่นของเล่น เหรอ ฮะ หนูอยากเล่นของเล่นเหรอลูก เอาออกมาเลย มันต้องมัดใหม่แล้ว มัดใหม่ก็ไม่รู้ต้องเย็บก่อนไหม มันต้องเย็บอันนั้นก่อน เพราะอันนั้นมันขาดขึ้นไปอย่างนู้น อันนี้ก็นี่เกือบสุดแล้วนะคะ ดู เสาก็โยกมาหมดแล้ว อันนี้โค่นมาแล้ว นี่เสานี้ มานี่ <coughs> ให้ตีไหม เอาออกมา เร็ว เอาออกมา เอาออกมา ออกมาให้แม่ เอาออกมาให้แม่ เร็วๆ ไม่ต้องเอามือออกมา เอาเนี่ย เนี่ย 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 เอาออกมา เอาผ้าเต็นท์ออกมาจากหนู ไม่ต้องมาเล่นซ่อนแอบ ไม่เล่นกับหนูแล้ว ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาแอบเลย ไม่ต้องมาแอบเลย พ่อกับแม่จะไม่รักแล้ว ดื้อโพด เราดูไม้ไผ่ตกด้วยนะ ไม้หล่น ไม้ตรงนั้นด้วย เอาออกมาเลย เอาออกมาให้ด้วย นั่น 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 มีการจะมาดีดกันอีกไหม ไม่ต้องมาแอบมอง ไม่ต้องมาแอบมอง เอาไม้เรียวไหม ฮะ แบบนี้ต้องโดนไม้เรียวไหม ฮะ โดนไม้เรียวไหมลูก ฮะ แบบนี้ใครจะโดนไม้เรียว ใครจะโดนไม้เรียว หืม ใครจะโดนไม้เรียว ไม่เอา ไม่เอาก็อย่าดื้อ เนี่ยค่ะ ก็เด็กดื้อแล้วหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ก็ฝากไว้แม่เป็นกำลังใจนะคะ ให้นำโชคด้วยนะคะ แม่จ๋า ก็ดูนะคะ เป็นความดื้อความซนนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มแข็งแรงแล้ว ความดื้อความซนเริ่มมา ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาแอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ นะคะ แม่กับพ่อพี่ควานก็จะเริ่มปวดหัวกับเขาแล้วแหละ ดู มีแอบมอง มีแอบมองกลัวโดนตีใช่ไหม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันเยอะๆ นะคะ แม่ๆ ค่ะ นะคะ มาเป็นกำลังใจให้เด็กดื้อด้วยนะคะ ดื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ คลิปนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ <laughs> เอาออกให้ก่อน ดูเหมือนจะรำคาญแล้วแหละนะคะ พี่ควานก็ยังไม่เสร็จภารกิจส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราดึงออกให้เขาก่อน ไปนะคะแม่ขา สวัสดีค่ะ